คุณยายอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้สวัสดีครับคุณยายคุณยายสวัสดีครับโอ้ โห นี่สวัสดีค่ะโอ้โหนะคุณผู้ชม ดู ขึ้นมานั่งได้เลยอ่ะนะฮะขึ้นมานั่งได้เลยนะครับโอ้โหนะนี่มีน้องด้วยนะฮะ อยู่กับน้องกอบัวด้วยนะครับอยู่กับน้องกอบัวด้วยนี่นะคุณผู้ชมครับอยู่คุณผู้ชมครับ อ่ะอยู่ไหนอยู่นี่นะฮะสวัสดีครับคุณผู้ชมนะสวัสดีครับคุณยายสวัสดีนะครับสวัสดีคุณยายด้วยนะครับอ่ะนี่นะฮะ คุณผู้ชมครับที่ผมพูดถึงนี่นะฮะคุณยายเนี่ยมีปัญหาแขนด้านขวานะแขนด้านขวาด้านนี้นะครับบวมนี่บวมใหญ่มากใช่ไหมยายบวมใหญ่มาก
ใช่จ้ะ
คุณยายพูดได้ไหมตอนนี้พูดได้ไหมคุณยายชื่ออะไรครับ
บนโลกบังใจราช
บุญล้อมอาศัยราชพูดได้ด้วยนะฮะบุญล้อมอาศัยราชนะครับปกติพูดไม่ได้นะฮะบุญล้อมอาศัยราชใช่ไหมครับปีนี้อายุเท่าไหร่ครับคุณยาย
จำ
เท่าไหร่นะ80
83
โอ้83นะฮะโอ้เป็นนี่นะฮะเอาเสียงให้คุณยายฟังด้วยนะครับ
นะ
คุณยายปีนี้83นะ83โอ้
83
เดี๋ยวนะฝั่งนี้ปกตินี่ขยับไม่ได้นะคุณผู้ชมครับฝั่งขวาขยับไม่ได้ตอนนี้ขยับได้ไหมลองยกหน่อยสิฝั่งขวายกไหมยกได้ไหม อาการบวมมีไหมอาการบวมไม่มีแล้วนี่เนี่ยประนมมือได้แล้วนะประนมมือได้แล้วนะประนมมือได้แล้วนะคุณผู้ชมครับประนมมือได้แล้วนะ
ไม่มี ไม่มี
นะ
เดี๋ยวมันก็ยุบเดี๋ยวมันก็บวมอีก
อ๋อเหรอเดี๋ยวมันก็ยุบเดี๋ยวมันก็บวมนะครับแต่ตอนนี้คืออาการบวมมีไหมคะ
ไม่มีแล้ว
ไม่ม
ไม่มีแล้วเด้อีลูกอาการบวมไม่มีแล้วเพราะอะไรครับเพราะอะไรได้กินอะไรครับได้ดูแลอย่างไรรักษาอย่างไร กินอะไรบ้างคะ ไหนอ๋อ นี่ตัวนี้เหรอมาดูที่มาดูที่มาดูนี่นี่ใช้ตัวนี้นะครับนี่ฮะใช้ตัวนี้นะครับผู้ชมครับใช้ตัวนี้ตัวนี้คือตัว G4 G4 ใช่ไหมคะ
อีโฟ ใช่ค่ะ
จ้าใช้ G4 นะ G4 ตัวนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวนะขยับอีกนิดนึงไม่เห็นน้องกอบัวนะ
พ่อ อันนี้ด้วย
นะ ไหนคะ
จีโฟนี้ด้วย
โอเค นะ มีหลายตัวเลยนะมี2ตัวใช่ไหมเนี่ยใช้ G4 นะ G4 นะครับใช้ G4 ตัวนี้นะครับผู้ชมครับใช้ G4 ตัวนี้เป็นน้ำมัน สกัดมาสกัดเย็นนะครับจากสมุนไพรถึง6ชนิดนะฮะถึง6ชนิดมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือตัวน้ำมันงานะครับน้ำมันงาดำน้ำมันงาขี้ม่อนน้ำมันรำข้าวน้ำมันโกจิเบอร์รี่น้ำมันกระเทียมน้ำมันมะพร้าวนะครับสกัดเย็นนะครับคุณยายทานไปนานหรือยังคะกอบัวตอบคุณยายได้ไหมกี่เดือนคะ คุณยายทานไปเท่าไหร่
หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนประมาณเดือนหนึ่งนะฮะประมาณ1เดือนนะประมาณ 1เดือน
เดือน
ทานไป1 เดือนนี่เบาขึ้นเลยนะคุณผู้ชมครับทานไป 1 เดือนมือเป็นยังไงครับกอบัวตอนนี้ยุบไหม
มือเบาเลย มือยุบเลย
มือยุบเลยเหรอ มือยุบเลยแข็งแรงเลย คุณยายแข็งแรงเลยตอนนี้คุณยายกินข้าวได้ไหมคะ
กินข้าวได้ค่ะ
กินข้าวได้ด้วยนะตัวนี้เป็นกระปุกนะกระปุกหนึ่งเท่าไหร่ครับกระปุกหนึ่งมีอยู่60แคปซูลนะกระปุกหนึ่งนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ60แคปซูลแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวนี้เป็นตัว จีตะวันนะครับจีตะวันนะเป็นน้ำสมุนไพรนะครับสมุนไพรตัวนี้หลายตัวเลยนะส่วนผสมมีภูคลาวนะฮะส่วนผสมเยอะเลยนะฮะส่วนผสมเยอะมากสำหรับตัวนี้กล่องจะเป็นอย่างนี้นะกล่องจะเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับนี่คือกล่องเขานะ กล่องนะจีตะวันนะครับอ่ะคุณยายกลับมาแข็งแรงเลยคราวนี้นะครับกินข้าวอร่อยไหมยาย
อะไรจ้ะ
อร่อยค่ะกินข้าวอร่อยนะ
ถือให้อ่ะ
อ้าวน้องก็บัวถือสิคุณยายอร่อยใช่ไหมคะ
อะไรจ้า
เนี่ยคุณผู้ชมครับทุกท่านนะ นี่คือการดูแลของคุณยายนะครับการดูแลของหลานๆที่ดูแลคุณยายคุณยายนี่มีอาการของสโตรกหรือว่าเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยนะฮะเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็เป็นอัมพฤกษ์นะตั้งแต่เดือนมีนาปัจจุบันนี้นะครับกลับมาแข็งแรงคำว่าแข็งแรงก็คือสามารถที่จะนั่งกินข้าวได้เองแล้วใช่ไหมยาย
พ่อ
ได้
กินข้าวได้แล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ ได้จ้า
กินข้าวได้แล้ว
หนูมีเรื่องถามอย่างหนึ่ง
ถามว่า
ทำไมยายตื่นเต้นตลอดเลยแล้วยิ้มตลอด
เหรออ๋อคุณยายตื่นเต้นตลอดแล้วก็ยิ้มตลอดเลยนะ
เอ อ
คุณยายหน้าตาสดใสมากใช่ไหมคะก็บัว
ใช่ค่ะ
สดใสมากๆเลยนะครับเพราะว่าใช้ตัวนี้นั้นนะคุณผู้ชมครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ในรายการนะฮะ คุณยายเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องของสโตรกนะฮะเส้นเลือดในสมองตีบเป็นอัมพฤกษ์มาตั้งแต่เดือนมีนา ก่อนหน้านั้นก็รักษาตามอาการนะครับแล้วก็นอนโรงพยาบาลมา10 กว่าวันนะครับแล้วออกมารักษาตัวที่บ้านตอนนั้นก็ยังใช้วิธีกายภาพนะฮะแต่ก็ยังไม่ฟื้นเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณยายเนี่ยมีแขนที่บวมขาที่บวมไม่สามารถขยับได้นะ